เขียวเสวยเขียวเสวย กินไม่ทันเลย มาเอาเด้อเนี่ยมาเอา รับมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวจะแกะให้ชมเลยกันไกรตัด ห่อหุ้มมาเป็นอย่างดีครับกันกระทงกันกระแทกนะครับ โอ้หลายชั้นจริงๆนี่เลย ขึ้นสนิมนะครับขัดกระดาษทรายขัด ให้เงานี้เลย โอเคตอนนี้ติดเรียบร้อยแล้ว อ่าไฟเสมอกันแล้วไฟสว่างไม่มีแบตนะครับนี่ไม่มีแบตด้วย เดี๋ยวจะถ่ายมันเครื่องกันนี้ด้วย เบอร์อะไรดูสิ
เสร็จแล้ว
ยังยังกำลังเข้าฮะ
อะไร อันเก่าเลย อันเก่า อันเก่าเดี๋ยวไฟให้ อะไรสองสองที่สี่ที่นี่
ฮะ ว่านี่ดู
อ่ะดมเลย ดมดูนิดหนึ่ง
อะไร
ดมดู มันคือทำไมมันถึงสีนี้นี่
ฮะ
มันคือ
มันเครื่อง
ไม่ถึงลิตรไม่ถึงลิตรเนาะ ยี่ห้ออะไร ให้เขาเคยใส่ถึง บอก ใส่ไข่
มันเครื่องมีหลายสีมีสีแดงก็มี
ลืมบอกว่าตัวเขา
โอ้ฝนตกหนักเลยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เรียบร้อย ฝนตกหนักครับ ใส่หลอดไฟซิ่งให้ไปด้วยนะครับสองหลอด นี่ดูสีดูสี อ่าคนละสี แล้วก็ไฟสูง ติดละติดละ ติดตาม เดี๋ยวกลางคืน จะขี่ต้องตาขี่ดูว่าพอดีไหมเนาะ ก็ไม่ไม่ได้เอาสูงมาก
อืม
ก็ปรับลงแล้ว
อืม
เดี๋ยวจะไปส่องตาคนอื่นนะ มันหักรถมันล้มมามันหักเยอะ แต่ก็ตอนนี้ก็ระบบไฟครบทุกจุดหน้าปัดก็ครบทุกจุด ไฟทุกเกียร์ติดหมด เกียร์สี่เกียร์สาม เกียร์สองเกียร์หนึ่ง แล้วก็ไฟสูง เมื่อกี้ไม่ติดนะครับเนี่ยตัวนี้ จัดเป็นหลอดไฟแต่งให้ มีทุกสี